ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แอปเล่นเน็ตฟรีครับ เอ ไอ เอส ก็ใช้ได้นะครับ TrueMove ก็ใช้ได้ครับ แต่พอดีผม ซิมวันทุกคอพอดีผมซิมของผมเป็น รายเดือนนะครับ ก็เลยไม่ได้มารีวิวครับ ขอเป็น TrueMove ก็แล้วกันนะครับ คงไม่ว่ากันนะครับ ตัวนี้แอปตัวนี้สามารถโหลดใน Play Store ได้นะครับ หาโหลดเอานะครับ พอดีผมไม่ได้เอาลิงก์มาให้นะ เรามาดูกันเลยครับว่า มีตังค์ไหม ตัวนี้ผมไม่มีตังค์นะครับ อะไร อ๋อ ขออภัยครับ ลืมเปลี่ยนสีมา นี่ครับ มีศูนย์บาทเหมือนเดิมนะครับ แบบเติมเงินนะครับ ขอย้ำแบบเติมเงินนะครับ แบบรายเดือน ไม่ได้นะครับ นะครับ เข้ามาแล้วครับ เครื่องที่รูท รูทแล้วก็ใช้ได้นะครับ ไม่รูทก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็น ที่แรกมันจะเป็นตัวนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น ไอ ซี เอ็ม พี นะครับ แล้วก็เลือกประเทศเอาเลยครับ จะเรียกเอาไหนก็เอาครับ ผมเอา เอาอันเดิมมาดีแล้ว ที่เกียจเปลี่ยน แล้วก็กด connect ครับ รอแป๊บนึงครับ รอสักครู่ครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ ปุ๊บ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  อะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วรอต่อไปครับ จนกว่ามันจะขึ้นลูกกุญแจครับ ถ้าชอบยังไงก็กดติด ติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อมีกำลังใจทำคลิปใหม่ครับ รอก่อนครับ รอก่อน สักครู่ครับ สักครู่ รอก่อนครับแป๊บแป๊บแป๊บ อะไรอะไรอะไร โอเคครับเนี่ยครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ความเร็ว เท่าไหร่ไม่ครบเนี่ยครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ มันบอกว่าให้ไป กดดาวให้ ห้าสิบห้าดาว เลย ช่างมันเลย กดออกครับ นะครับ ก็พอเล่นได้ครับตัวนี้ ถามว่าเร็วไหมเข้าไปดูเลย โฆษณาโฆษณา รอแป๊บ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 นะครับ วันนี้อารมณ์ดีครับ ได้มาอัดคลิป คลิปที่แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับอ้าว ที่ ไม่ได้หา วิธีแก้ไขยังไม่ได้ครับ แอปที่ว่าเป็นหัวงูครับ ก็ ก็ประมาณแค่นี้ครับก็พอเล่นได้ครับ สำหรับเน็ตฟรีครับ เครื่องที่รูทหรือไม่รูทก็เล่นได้นะครับ สำหรับคลิปที่แล้วครับ ก็คลิปตัวนี้นะครับ คือผมหา ยังตั้งค่ายังไม่ได้ครับผม มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผม ซื้อผมไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อซิมมาใส่ครับเดี๋ยวผมซื้อซิมมาใส่แล้วจะลองตั้งค่าดูนะครับ เพราะว่าซิม เอ ไอ เอส ผมเป็นรายเป็นรายเดือนครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบเติมเงินครับ เดี๋ยวไว้รอคลิปหน้านะครับ โอเคนะครับ ถ้า อะไรนักหนาแล้ว ก็ คำไหนที่ผมพูดไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ